สวัสดีครับ
สบายดี มินตาสาวลูกติดจ้า
ครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับ
มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดหยัง
มาจับกบ
จับกบ
จับกบอีกแล้วนะครับ เบิ่งปากสังเกตปากนะครับพี่น้อง
ปากพ่อใหญ่สิเป็นกบแล้วพี่น้อง สังเกต <laughs>
<laughs> ปากเป๊ะๆเบิ่งปากเป๋บ่ได้กินกบนะครับอยู่ในคอกกบเหมือนเดิม
สังเกตเบิ่งดีๆเด้อ แม่น
เดี๋ยวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์จะเข้าไป
เดี๋ยว
จะเข้าไปจับเอาบ่อนั่น
นี่ เดี๋ยวเขาสิว่าอัน เอ้ย เบิ่งอันศพอันพ่อใหญ่แม่คืออันเป
เป คือกบแถวนี้ <laughs> ศพเปื่อยแต่เก่าอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
เอ้าผมจะ
เข้าไปเอา
เข้าไปเอาเมื่อนั้นเมื่อที่มินตาปิ้งไปอัน สู่แม่สู่ยายสู่หยังกินนะก็เอาบ่อนี่10กว่าโตนะ บาดนี้สิไปเอาบ่อตัวแม่นะครับบ่อนี่บ่จับ
ไปบ่แม่
แต่ยังบ่ทันได้อาบน้ำนะครับน้ำหน้าก็บ่ทันได้ล้างนะครับนี่สุดสภาพเหมือนแนวพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ใส่นอนจั่งใดแบบนี้ล่ะเบิ่งเอาในแบบนี้เอ้าให้มินตาจับกล้องให้ครับ เข้ามาในคอกกบแล้วน้ำเหม็นเหม็นบ่เหม็นปานใดดอกมันเขียว
น้ำเขียวหมดนี่
ผมจะมาเปิดลองเปิดให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งป๊าดผักบุ้งมินพุ่นน่ะ
ผักบุ้ง
งามคัก
ผักบุ้งก็งาม
อึ๊บ มีสองตัว
เตรียมตัวแล่นแล้วบัดนี้
เตรียมตัวจะเปิดเบิ่งจังซี่นะครับพี่น้อง
<laughs>
เปิดให้เบิ่ง เปิดตัวนี้เอ๊บพวกน่ะ
บ่ถูก
เดี๋ยวบอก
ตัวบ่ก็ใหญ่ เอบเปบ
ก็ดี
เอ้าแล่นหนีบ่แล้ว
เอาสิเอาแต่ตัวเอฟๆนะใน เอฟบัดตัว
แล่นหนีบ่แล้ว ข้างหลังพุ่นมันเข้าอันนั้นตัวนั้นแล้วดิ <laughs> บ่ได้จักตัวซ้ำ
สอง สาม สี่เอ้าตัวนี้กระโดดออกเอ้า
เอ้าบ่ทักเข้าจักตัวซ้ำ
สาม จะให้มาเดียว ให้มาเดียวจักกัน สี่ห้าตัว สี่ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใดก็ได้ซ้ำเก่าเพราะว่ามันพร้อม หมดแล้ว
มันเข้าอยู่ในกระเบื้องหมดแล้วเด้
เออมัน
นี่ตัวนั้นบักใหญ่นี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 ่เรียนมานี่
นี่บ่
เออ
ว้าตัวนี้เลยพี่น้อง
เออ
<laughs>
อันเอากบมาสังเกต
เออจังค่อยคุยจังค่อยคุย ลืมนับละ
นี่อยู่ทางหลังนี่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 
แล้วตัวนี้
ตัวน้อยนั่นตัวนั้นนะ
ตัวน้อยตัวนี้
อือ
นะครับ
เออตัวนั้นใหญ่เด้
ซุ่มมันเป็นกบสามตัว เอ้าปิดแล้วบ่
ยัง
ว่าสามตัวโล จะเอาไปต้มส้มสู่ลูกกินนะครับ บ่ได้ถ่ายนะครับบ่ได้ถ่าย
เอา
บ่ได้ถ่ายคลิป ลุกมาตั้งแต่มื้อวานนี่ก็เลยติดภารกิจใส่ไม้ดนตรีเบิดมื้อ แล้วก็มา
ได้จักโตแล้ว
จักบ่ได้นับ
อ๋อ
เอาไปสู่เพิ่นกินโลด
<coughs>
ไปฝากพ่อดอกแม่ดอกนะ มึงตัวนี้โรมิน
ตัวใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่
อันคืออันอีนางนั่นน่ะ
ฮะ
เพิ่นจับป้าโถตัวบ่ใหญ่นะ
โอ้ อันที่เขาเจ้าถ่ายคลิปนะ
เออ ตัวใหญ่ใหญ่เนาะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกเนาะ
ป้าโถ
อันนี้ถ้าเขาเอาจงไว้อีกก็สิคัก
อืม
เดี๋ยวอีกจักตัวสองตัวกัน
อืม
คนน่ะหลาย เด้อ
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่
เออ
ตัวสีเหลือง
ตัวนี้นี่เครื่องโลดิ
บ่ฮอดติ
เกือบครึ่งโล เอา
ฮะ
นี่ซ้ำนี่เจ้าจับเบิ่งดูเอา
อืม
เพิ่นว่าเบิ่งดู 3 โลเอ้ย
อืม
เอานะ
เออพอแล้วล่ะ
เดี๋ยวจะอ่ะจะปิดอัน
ปิดคอกบนี่ได้ซ้ำนี้พี่น้อง10กว่าตัวแล้วติเบิ่งนี่
โอ้อันนี้มันทับหลังมันเฉยโอ้ย
มันตายดูเต้บ่เนี่ย
เอามันบาดเจ็บแล้ว
เอามาใส่นี่ซะนะ
ครับ <laughs> มันไปบ่ได้ <laughs> โอ้ยอ่ะอันนี้จะไปฝากไปให้มาเดี่ยวเอาเมื่อบ้านน้ำนะครับ
พ่อใหญ่บ่ได้เปิดไมค์
หืมอุ้ย
<laughs> ใส่ไมค์บ่เปิดไมค์
ใส่ไม่อย่างดีบ่ได้เปิดไม่พี่น้องเอ้ย
ค่อยเปิดอยู่
อ่ะบ่เป็นหยังก็พอได้ยินเสียงแมงมองแมง
มันค่อยเปิดอยู่ดิ
อ่ะ
อ่ะพ่อใหญ่
เราจะปล่อยน้ำออกกันนะครับเพราะว่ามันตกใจมันก็คงจะบ่กินเหยื่อดอก
ปล่อยน้ำ แม่น
อันนี้จะ
ดึง
เอานี่ออกมันจะไม่เฮ็ดขอต่อใส่นี่นะครับ มันน้ำก็จะไหลไปทางนอก ง่ายๆอ่ะไปเฮ็ดต้มกบกินครับ สวัสดีหลานน้อย
สวัสดีค่ะ
อ่ะดูปู่จะพาดูกบ อันนี้ผักกระแยงกับผักอีตูไทยเดี๋ยวจะต้มสมสุกิน เนี่ยข้างใน
ได้จักโต
ดะจับมึงดูยกดูประมาณ3 โลเลยปะเนี่ย
โอ้เกิน
เกินมา เดี๋ยวจะพาต้มทักต้มสมทัก4ตัวมันก็เต็มหม้ออาญะละ4ตัวก็สิโลกว่า กบนี่มันฮะกวนก็บ่กินก็สิกินสองข้าสิต้มขั้นทันก็เอาไว้แต่กินเที่ยงน้ำแล้วต้มจัก4ตัวอันนี้มันจะโดดออกถึงไหมเนี่ยมิน
มันบ่โดดติ
ฮะโดดอยู่แต่ว่ามันสิเอาลองมึงจักตัวหนึ่ง
มันนั่นเฮาก็ยังใส่อยู่เด้
ว่า
อืม
มาเบิ่งอีอบ อีอบอ่ะ พิง อบดิ เฮ้ย อบ ใหญ่ไหม แต่ว่าไอ้นั่นเพิ่นกินแน่นอนล่ะติ ไอ้พ่อดอง เออ ปู่ตามาดู มาดู มาดูนี่เร็ว ย่านกบหรือย่านปู ฮะ <laughs> เฮ้ย ละ เอาเบิ่ง โอ้ยเนาะ สองรอบแล้วเด้อ
ตื่นเช้ามาเปลี่ยน
ตื่นเช้ามาเปลี่ยน มันขึ้นเล่นกันดีดี อ่ะ โอ้ บ่ถึง บ่ถึง โดดบ่ถึง เดี๋ยวจะเอาใส่
เทใส่มือเลย มื้อนั้นเราก็ยังใส่
เนี่ย มาดู มาดู บ่ถึง โดดบ่ถึง
บ่ถึง มื้อนั้นเราก็ใส่อยู่ดิ
เออ สิมาต้มส้มกบนะครับ
พอดี 10 ตัวเนาะ
10 บ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตัว 10 ตัว 3 โลกว่า หลานสาวก็อาบน้ำเรียบร้อย เพื่อนน่ะ สวยบ่พี่น้อง ผมยาว คือผมยาวดีแต่ว่า ว่าเถอะ แล้วก็ผู้พิงก็เป่าเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ปูก็เตรียมกบไปเรียบร้อยแล้ว ชั้นเช้า สวัสดีค่ะ เอาสวัสดี FC ก่อน รายงานตัวเนาะ ผู้ตะวันรายงานตัว <laughs> คนสวย สวยเหมือนเดิมเนาะ ยังสวยเหมือนเดิมเนี่ยนี่ โอ้ มาทางนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่ง ตัวนี้เบิ่งกบ รุ่นเพิ่น เคือบ เบิ่งกับเคือบผมหลอด บิ๊กๆ นะครับ อันนี้จะให้มะเดี่ยวอยากปิ้ง อันนี้คั่วไว้ให้มะเดี่ยวปิ้งนะครับ สองตัว แต่อันนี้จะมาอันต้มนะครับ อันนี้จะต้มส้มสี่ตัว อ่ะ เฮาก็มาใส่หม้อเลยครับ กบ เฮ้ย เนาะ กินนำกันเนาะ กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อ
ไม่
บ่กินนะกัน นี่ หม้อก็ต้มใส่แล้วครับ ก็มีใส่เครื่องของเฮาก็มีใส่หมาก ใบบักขาม ตะไคร้ ข่า หมากพริกนะครับ
ค่อยใส่เกลือแล้วก็
ฮะ
ค่อยใส่เกลือแล้ว
เออ เกลือใส่แล้ว ปึ๊บ นะครับ เอาใส่ไปก่อนนะครับ สี่ตัว จะต้มสี่ตัวนะครับ กวางน้อยก็บ่กินว่าซั่น อันนี้ก็จะรอให้เพิ่นเปื่อยนะครับ รอให้เพิ่นเปื่อย เพิ่นนั่นค่อยจะมาไอ้ ค่อยจะมาปรุงรสนะครับ ก็จะไม่ปรุงอะไรมากนะครับ ปรุงง่ายๆ คือมันเป็นปรุงแบบบ้านๆเลย บ่ต้องใส่เครื่องอิหยังหลาย ก็มีแต่เกลือนี่ใส่ล่วงหน้าไว้แล้ว แล้วบาดนี้เราก็จะมาใส่ตั้งแต่ผงชูรสกับน้ำปลานะครับ ถ้ามันจางก็ใส่น้ำปลาเข้าไป โอ้ ใบมะขามเด้อ มันจะล้นนะ <laughs> มันล้นหม้อครับพี่น้อง สี่ตัวล้นหม้อเลย น้ำใส่อีกบ่เนี่ย เติมน้ำจักหน่อย
น้ำหน่อยบ่
แม่น มันบ่ท่วมแหม เขาจะต้มไว้กะว่ามันเปื่อยจังค่อยนะ อ่ะ เข้าไปเลย ปึ๊บ อ่ะ เอาเป็นหยัง เดี๋ยวจะเอาฝามาปิดไว้ก่อนเนาะ ให้มันบดบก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  นี่มันบ่ท่วม
เอา
อ้าว ปิดฝาไว้ก่อน แล้วรอพอละครับ รอมันสุกจังค่อยจะมาปรุงรสกัน อ่ะ ครับ ทีนี้มาคุยกับหลานน้อยนะครับ สาวสวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดี FC อีกรอบหนึ่ง สวัสดีค่ะ FC รายงานตัว ให้ตัวหน่อยมารายงานตัว เนาะ เป็นไงนอนหลับฝันดีไหม ฝันดีบ่ ฝันดี <laughs> ดีใจบ่ได้มาหาปู่ บ่ดีใจเลยบ่ เออ <laughs> ยามมื้อเช้าบ่ให้ปู่ใกล้คือเก่า จนอ้อยเอาเด้นี่ อ้อยเอาซะก่อนนี่ครับ จั่งค่อยมาให้ใกล้ <laughs> เบิ่งครอบครัวตัวอ้วนครับพี่น้อง เพิ่นน่ะ ทางเพิ่น 140 โล โอ้ยเนาะ ทางผู้หนึ่งไง ผู้หนึ่งนี่กินยาบำรุงตลอดบ่ กินยาอ้วนก็บ่อ้วน ผู้อยากให้อ้วนก็บ่อ้วนเนาะ เอาซ้ำนี่ละกำลังพอดี ถ้าอ้วนขึ้นแล้วมันเอาลงยาก <laughs> นะ เดี๋ยวกิน เฮากินต้มกบกันนะ กินบ่ต้มกบ ฮะ กินต้มกบบ่ บ่กินบ่ บ่มักบ่ บ่มัก <laughs> นี่หลานสาวภูพิงค์ ศิลปินน้อยของเรา แข้วได้เปลี่ยนแข้วแล้วครับพี่น้อง ฟันออกกี่ซี่ละ ฮะ ออกเท่าไหร่ละฟัน
สี่ค่ะ
สอง แล้วก็เกิดใหม่แล้วใช่ไหม มื้อนี้ใบเตยบ่ได้มาเลยครับพี่น้อง ใบเตย ใบเตยติดต่อไม่ได้ <laughs> ผมไม่มีสัญญาณตอบรับ ว่าซั่นก็เลยบ่ได้ไปฮับนะครับ เพราะว่า ตอนแรกนะก็ มาเดี๋ยวก็ว่าจะมาเอาอุปกรณ์นะครับ ไปทำงาน แล้วก็จะกลับ ก็เลยตัดสินใจบ่กลับนะครับ ผมให้ใส่ดนตรีให้ แล้วก็นอนนำพ่อคืนหนึ่ง แล้วก็เมื่อคืนก็มาซื้อเนื้อย่างเนื้อหยังมากินกัน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้คงจะเอาส่ำนี้ครับ เอาความ สุขยามมื้อเช้านะครับ ในชีวิตครอบครัวมาสู่เบิงยามมื้อเช้านี่แหละครับผม เอาเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ผมและก็ลูกหลานทุกคนพุทธพุทธะครับ ก็คงขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ